สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์ชมไม้มงคล 9 ชนิด นิยมปลูกไว้ในบ้านกันค่ะ และกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้กำลังใจกันนะคะ เชิญชมค่ะ 1. ต้นโกศล ไม้มงคลดีตั้งแต่ชื่อเลย พ้องกับคำว่ากุศล เชื่อกันว่า หมายถึงการสร้างบุญคุณงามความดี บ้านใดปลูกไว้จะทำให้มีบุญบารมี ช่วยคุ้มครองให้อยู่เย็นเป็นสุข โกศลเป็นต้นไม้เก่าแก่ในสมัยรัชกาลที่ 5 ท่านทรงนำมาปลูกไว้ในพระราชวัง ต่อจากนั้นก็มีการนำไปปลูกไว้แถบบ้านขุนนางหรือวัดตามวัดหลวงต่างๆ เพื่อความร่มเย็นเป็นสุข 2. ต้นมะยม สมชื่อมงคลนามคล้ายกับคำว่านิยม หากปลูกไว้ทางทิศตะวันตกจะช่วยป้องกันสิ่งไม่ดี มากล้ำกราย ป้องกันภูตผีปีศาจสิ่งชั่วร้าย หากปลูกไว้หน้าบ้านจะทำให้มีแต่คนนิยมชมชอบ มีเมตตามหานิยม เสริมสร้างเสน่ห์มีแต่คนยกย่อง นอกจากนี้มะยมยังนำมาใช้ในพิธีสำคัญ โดยนำกิ่งมะยมมาใช้เพื่อความเป็นสิริมงคล 3. นางกวัก ไม้มงคลที่เชื่อกันว่าจะช่วยนำเงินทองมาให้กับเจ้าบ้าน และผู้อาศัยให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป แค่ชื่อก็บ่งบอกแล้วว่าช่วยกวักเงินกวักทอง กวักโชคลาภมาให้ นิยมปลูกไว้หน้าบ้าน ตามร้านค้าต่างๆ หรือตามบริษัทเพื่อเรียกเงินทอง 4. ต้นกระดังงา ภาคเหนือเรียกกันว่าสะบันงา ไม้มงคลเสริมชื่อเสียงโด่งดังไปไกล มีเงินทองลาภยศ ผู้คนนับหน้าถือตา ควรปลูกทางทิศตะวันออกของบ้าน จะเพิ่มความเป็นสิริมงคลแก่ตัวบ้านและผู้อยู่อาศัย 5. กล้วย มีความหมายถึงความง่ายดาย หมายถึงเรื่องง่ายๆ งานง่ายๆ เช่นเรื่องกล้วยๆของกล้วยๆ ทำสิ่งใดง่ายดายเหมือนปลอกกล้วยเข้าปาก แต่ถ้าใช้ในพิธีเทศกาลไหว้เจ้าก็จะมีความหมายไปอีกแบบหนึ่ง เช่น ถ้าใช้กล้วยหอมทอง จะกวักโชคลาภ และหมายถึงการมีทายาทสืบสกุล มีบุตรบริวารที่ดี ควรปลูกกล้วยไว้ทางทิศตะวันออก จะทำให้งานราบรื่นง่ายดาย 6. ทับทิม หมายถึงการมีบุตรชาย ใบหรือกิ่ง มีอำนาจไล่ภูตผีปีศาจ หรือพกเป็นเครื่องรางป้องกันภัย มักใช้กิ่งทับทิมพรมน้ำให้กับผู้ร่วมงาน หลังจากการเผาศพเสร็จสิ้นลง ข้อที่ 7 ราชพฤกษ์ คนไทยโบราณเชื่อว่า หากปลูกไว้ประจำบ้านจะช่วยให้มีเกียรติยศ เกียรติศักดิ์ มีความเป็นใหญ่ มีอำนาจ มีบารมี เป็นต้นไม้ที่มีคุณค่าสูง จึงได้เป็นต้นไม้ประจำชาติไทยอีกด้วย ในพิธีทางไสยศาสตร์ ใช้ใบทำน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ได้ผลดี เพราะถือว่าต้นราชพฤกษ์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกด้วย ข้อที่ 8 โหระพา เชื่อว่าจะนำความรักความโชคดีความร่ำรวย เงินเต็มบ้าน และทำให้สุขภาพแข็งแรง ข้อที่ 9 หมากผู้หมากเมีย หรือต้นแดงสยาม เป็นต้นไม้เสริมความโชคดี แต่สายพันธุ์ที่นิยมคือเพชรไพฑูรย์ เชื่อว่าจะนำความโชคดีทวีคูณมาให้หากปลูกไว้คู่กันสองต้น เช่นหมายถึงคู่สุข คู่สม คู่บ้าน คู่เมือง และจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก ปลูกไว้ให้บ้านเจริญรุ่งเรือง อยู่เย็นเป็นสุขอีกด้วย ค่ะ ก็ครบแล้วนะคะ พบกับต้นไม้มงคลใหม่ๆ ทางช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ชมคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ